เบื่อนะเนี่ยเบื่อเนี่ยเบื่อไอ้หมาบ้าเนี่ยจะเล่นจะเล่นจะเล่นกับพี่เมย์นะเนี่ยนี่ ฉกเลยพี่เมย์ฉกมันเลย ถ้าพี่เมย์ห่วงกล่องนมพี่ปั้นนะเนี่ย ชอปเปอร์จัดการ ชอปเปอร์พี่เมย์ครับพี่เมย์พี่เมย์ครับ พี่เมย์ครับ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  พี่เมย์ครับครับ เห็นพี่เมย์เห็นพี่เมย์ได้กล่องนมหนูไม่กล้าเลยเหรอลูก พี่เมย์ได้กล่องนมหนูไม่กล้าไปใกล้อะพี่เมย์จะงับงับเอาเหรอ พี่เมย์จะงับงับหนูเอานะ มีนี้ไปนั่งเฉยเลยนะ มีนี้อ่ะ ทำไมหาเรื่องเหรอ เล่นกับจ็อปเปอร์ไหมครับ พี่เมย์ครับ พี่เมย์ครับเล่นกับจ็อปเปอร์หน่อยไหมครับ ทำไมหรอมินิทำไมอ่ะลูกฮะมินิทำอะไรคะ มินิ ทำไมลูกรถเมย์มันหาเรื่องเหรอ หาเร็วเร็วเร็วช็อปเปอร์เร็ว ช็อปเปอร์จัดการเร็ว จัดการรถเมย์เร็ว เร็ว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 เอาเหรอเอาเหรอ เอาเหรอเอาเหรอเอาเหรอรถเมย์เอาเหรอ ฮะรถเมย์จะไฟเหรอ รถเมย์จะไฟเหรอจะไฟกับพี่เหรอ ฮะ รถเมย์ก็อยากจะเล่นนะเนี่ยมาสิ ไอ้อ้วนลงมาสิไอ้อ้วน ไอ้อ้วนลงมาไอ้อ้วนลงมาเล่นกับรถเมย์เร็ว อึบ อึบอึบอึบ มาสิ เอามาสิ งับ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 กัดคอกัดคอ เร็วจัดการเร็ว ลงมาสิคะ อ้วนลงมาสิคะ อ้วนลงมาเล่นกับรถเมย์สิ เดี๋ยวรถเมย์รออยู่นะเนี่ย เร็วเร็วเร็วเข้า รถเมย์รออยู่นะ นะ ลงมาสิ เร็วรถเมย์อยากเล่นนะเนี่ยงับหวงอ่ะหวงอ่ะหวงกล่องนมอ่ะ ฮะพี่เมย์มันหวงกล่องนมอ่ะชอปเปอร์